สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับหมายเลข ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา พฤหัสนี้นะครับจัดไว้น่าดูน่าชมมากนะครับ คู่มวยทำการถ่ายทอดสดนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่คู่ คู่ที่หนึ่งการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านเสาเอกออัจฉริยะพบกับทางด้านดีเซนเล็กบิวเจซีเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่ที่สองการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านคมประตัก ไฟเตอร์มวยไทยต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กระทงน้อยวอสังประภัยต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ คู่ที่สามการถ่ายทอดสดเป็นรองคู่เอกเป็นทางด้านฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านขนองศึกกอกรรมนาถเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์คู่ที่สี่ของการถ่ายทอดสดเป็นคู่เอกเป็นทางด้าน สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวพบกับทางด้านสมิงดำฉออัจจรบุญเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ก่อนที่เราจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิก ผมก็ขอนะครับฝากผู้สนับสนุนหลักนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยนะครับผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกโลบออโต้ราคาสนามนะครับเปิดให้เล่นทุกยกนะครับมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำนะครับพักยกสองสี่สมาชิกสามารถเล่นขั้นต่ำได้เพียงสิบบาทสมาชิกลองแอดไลน์ไปสอบถามดูก่อนได้นะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับเวลาแอดไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับแอดไปที่ แอด พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ นะครับสมาชิกการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปเพิ่ม สมาชิกแอดไลน์ไปนะครับอย่าลืมบอกว่าช่องมวยตู้เจ็ดดาวแนะนำมาพักยกที่ดีที่สุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิก อย่าลืมนะครับสมาชิกการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมานะครับแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกได้รับฟังนะครับ ทรงมวยทางมวยนะครับส่วนมากนักมวยถนัดซ้ายนะครับจะได้เปรียบนักมวยถนัดขวานะครับ ลักษณะการห้ามกรรมการตัวบนนะสมาชิกบางจังหวะมวยคู่ขี้สูสีกรรมการตัวบนจะมีการแต่งมวยช่วยมวยเพื่อช่วยกรรมการสามท่านด้านล่างได้ออกคะแนนง่ายๆสมาชิกก็ต้องพยายามสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับเพราะมันมีรูปผลต่อเกมการชกของคู่นั้นๆส่วนช่วงนี้นะครับสมาชิกเวทีมวยราชดำเนินนะครับ กรณีมวยคู่ขี้สูสีนะครับกรรมการจะเลือกออกให้มวยตัวเปิดเกมเดินนะครับขยันออกอาวุธจะได้รับการชูมือนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ คู่ที่หนึ่งการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านเสาเอกออัจฉริยะพบกับทางด้านดีเซลเล็กเบลส์ เจซีนะครับเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ฝ่ายแดงนะครับเสาเอกออัจฉริยะอายุยี่สิบห้าปีนะครับเป็นมวยจังหวัด นนทบุรีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายเดชรัตน์นะครับ ทางด้านเสาเอกครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยจุกจิกชกยากนะเป็นมวยจังหวะสองนะครับ ยืนมวยทรงมวยเนี่ยยืนได้สองกาดเลยครับออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมาศอกเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายนะครับเข่าวงในก็มีเข่าปั้มรัดมัดตีดีมีเหลี่ยมหักเททิ้งเก่งนะครับ เป็นมวยเรียกเรียกว่าต่อยที่จังหวะเข้าข้างเชือกนะครับแล้วก็เด้งตีเนี่ยทำได้ดีนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดด้านเสาเอก ก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรไทยแลนด์มราชภัฏ หมู่บ้านมราชภัฏสุรินทร์นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านโล่เงินดาบรำสารคามที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ก็จะมาพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านดีเซลเล็กบิวเจซีอายุยี่สิบสามปีนะครับเป็นมวยจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ ทางด้านดีเซลเล็กนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยหลากหลายนะครับรวดเร็ววงนอกก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ แข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้ดีหมัดศอกออกได้รวดเร็วอันตรายนะครับเข้าวงในก็มีไล่แขนกดแขนนะครับมีขวางหน้าศอกระยะประชิดเนี่ยทำได้ดีนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดของด้านดีเซลเล็ก ก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์ สำหรับมวยคู่นี้นะครับสมาชิกเป็นการพบกันระหว่างมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับ เรียกว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ แล้วก็มวยทั้งคู่เนี่ยเวทเนี่ยนะครับเวทหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยเรียกว่าเป็นมวยเกรด เอ ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสาเอกออัจฉริยะเนี่ยเป็นมวยฝีมือจัดจ้านนะครับอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วนะครับจุกจิกฉกยากเข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ เหลี่ยมตัวเนี่ยดูดีนะครับสภาพร่างกายบวกกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยมองดูว่าพอๆกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดีเซลเล็กบิวเซบิวเจซีนะครับมวยจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธเนี่ยดูว่าหนักหน่วงรุนแรงกว่านะครับเข้าวงในดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับ แต่ความรวดเร็วและหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยมองดูว่าเป็นรองนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับมวยในรูปเกมเนี่ยผมมองดูว่าน่าจะออกมาคู่คี่และสูสีกันครับรูปเกมเนี่ยน่าจะผัดกันต่อรองนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ครับชอบไปที่ดีเซนเล็กบิวเจซีครับผมเลือกนะครับเลือกที่ว่ามวยคู่นี้มองด้วยทางด้านดีเซนเล็กเนี่ยน่าจะเป็นตัวเปิดเกมครับกรณีมวยคู่ขี้สูสีผมมองว่าเวทีราชดำเนินนะครับน่าจะเลือกออกให้ตัวเป็นตัวเปิดเกมเป็นฝ่ายชนะนะครับคู่ที่หนึ่งการสดผมก็ชอบไปทางด้านดีเซนเล็กบิวเจซีครับจะชนะคะแนนทางด้านเสาเอกออัจฉริยะเป็นไปแบบสนุกคู่ขี้และสูสีนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับสมาชิกคู่ที่สองก็เป็นทางด้านคมประตักไฟเตอร์มวยไทยนะครับต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับให้กับทางด้านธงน้อยวอสังภัยต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับฝ่ายแดงนะครับคมประตักไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือชื่อเก่าก็แหลมคมหมู่บ้านสี่หลักนะครับ อายุยี่สิบสามปีเป็นมวยจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายเดชรัตน์ทางด้านคมประตักนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยมีทุกลูกนะครับอาวุธเนี่ยเรียกว่ามีทั้งนอกมีทั้งใน ทรงมวยนะครับเป็นมวยทรงเตะตั้งขวางคานะครับมีลูกเตะก้านคอเนี่ยออกได้ดีและอันตรายนะครับ หมัดศอกออกได้รวดเร็วแล้วก็อันตรายนะครับเข่าวงในก็มีขวางหน้าดันแทงนะครับศอกระยะประชิดเนี่ยออกได้ดีนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดของทางด้านคมประตัก ก็มีชนะคะแนนทางด้านสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสอสมหมาย รายการศึกมวยพิทักษ์ธรรมนะครับ ก็จะมาพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านธงน้อยวอสังประภัยหรือธงน้อยลูกบ้านใหญ่อายุยี่สิบสี่ปีครับเป็นมวยจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายสอจารุวรรณ ทางด้านธงน้อยนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยใช้ได้นะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธเนี่ยมีทุกลูกนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกออกได้รวดเร็วอันตรายวงในมีเข่าขวางหน้าดันแทง มีศอกสลับนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอดห้ายกนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับ สองไฟล่าสุดของด้านธงน้อยก็มีแพ้คะแนนทางด้านคมเพชรโชติบางแสนแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านหนึ่งอุบลออัจฉริยะที่เวทีมวยราชดำเนินสำหรับ ธงน้อยนะครับสถิติเนี่ยผมลงให้เฉพาะที่ต่อยมวยห้ายกนะครับกรณีมวยต่อยสามยกนะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกผมก็จะมาเปรียบเทียบแล้วก็สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังนะครับ คู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับมวยคู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงคมประตักไฟเตอร์มวยไทยเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านครับอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วทรงมวยสวยงามนะครับมีลูกก้านคอเป็นทีเด็ดนะครับเข่าวงในเนี่ยผมดูว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงครับประกอบกับรูปร่างช่วงชกเนี่ยเสียเปรียบผมมองว่าเป็นรองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินธงน้อยรูป ธงน้อยวอสั่งประภัยนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูว่าเป็นรองความรวดเร็วของอาวุธเข่าวงในเนี่ยได้เปรียบครับความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็รูปร่างช่วงชกได้เปรียบ ทางด้าน ธงน้อยนะครับ เรียกว่าเป็นมวยเข่าเนี่ยสูงยาวเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ผมก็ชอบไปทางด้านคมประตักไฟเตอร์มวยไทยนะผมดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยความรวดเร็วและความหลากหลายของอาวุธเนี่ยทรงมวยทางมวยเนี่ยมองดูว่าได้เปรียบนะครับเผลอๆเนี่ยมีลูกตวัดเตะก้านคอนะครับมีโอกาสน็อกกดนับกดน็อกได้นะครับ ไปปลายเนี่ยมองดูว่าไม่ยุบไม่ย่นนะครับเรียกว่าโดนเข่า ของทางด้านธงน้อยนะครับแล้วทางด้าน คมประตักนะครับพยายามกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้นะครับมองดูว่าไม่ยุบไม่ย่นนะครับก็จะชนะคะแนนทางด้านธงน้อยวอสั่งประภัยเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สามการถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่สามการถ่ายทอดสดเป็นทางด้านฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกียวนะครับพบกับขนองศึกกอกรรมนาถเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงนะครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกียวอายุยี่สิบปีนะครับเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับ ทำการฟิตซ้อมนะครับค่ายมวยเดชเพชรสีทองนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ย หลากหลายนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวานะครับ ศอก หมัดและศอกเนี่ยออกได้ดีนะครับแข้งหน้าเนี่ยออกได้ดี ทางด้านฟุกน้อยนะครับมีลูกศอกที่ออกได้รวดเร็วและอันตรายนะครับแล้วก็อีกลูกนะครับมีลูกตวัดเตะก้านคอเนี่ยทำได้ดีนะครับ เข่าวงในนะครับก็มี เข่าวงในนะครับก็มีกดแขนนะครับไล่แขนมีฝ่างหน้ามีดันแทงนะครับศอกระยะประชิดเนี่ยใช้ได้ดีนะครับทางด้านฟุกน้อยได้เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีนะครับ สองไฟล่าสุดทางด้านฟุกน้อยก็มีชนะน็อกยกที่สี่นะครับทางด้านกิมห่วยสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านรำน้ำมูลออัจฉริยะนะครับ สำหรับสถิติของฟุกน้อยเนี่ยผมลงให้เฉพาะสถิติที่ชกมวยไทยห้ายกนะครับชกสามยกเนี่ยผมไม่ได้มาบอกให้สมาชิกนะครับ ก็จะมาพบกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านขนองศึกกกรรมนาถนะครับ อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นมวยจังหวัดปราจีนบุรีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยกกรรมนาถ ทางด้านขนองศึกนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยมีทุกลูกนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกเนี่ยเรียกว่าเป็นมวยซ้ายทั้งแถบนะครับวงนอกก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งหน้าเนี่ยออกได้ดีนะครับลูกถีบสกัดทำลายจังหวะเนี่ยทำได้ดีนะครับเข่าวงในก็มีกดแขนไล่แขนมีขวางหน้านะครับศอกระยะประชิดเนี่ยทำได้ดีเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีนะครับสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านไผ่แดงแปะสายสี่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ สำหรับมวยคู่นี้นะครับสมาชิก สำหรับมวยคู่นี้นะครับสมาชิกเป็นการพบกันระหว่างนะครับฝ่ายแดงเนี่ยฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ผมมองดูว่าทางด้านฟุกน้อยครับจังหวะฝีมือเนี่ยครบเครื่องครับอาวุธเนี่ยรวดเร็วหลากหลายนะครับมีทั้งศอกแล้วก็ลูกตวัดก้านคอเป็นทีเด็ดนะครับเข่าวงในเนี่ยดูว่าลูกแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยเป็นรองนะครับ สภาพร่างกายบวกกับรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูว่าได้เปรียบนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านคะนองศึกกกรรมนาถนะครับมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับอาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วนะครับเข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหน้าเสือตัวเงินแล้วก็รูปร่างช่วงชกเนี่ยผมมองดูว่าเป็นรองนะครับสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามนะครับของการถ่ายสดผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับผมดูว่าทางด้านฟุกน้อยเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายนะครับอาวุธเนี่ยรวดเร็วฝ่านะครับและอย่างนะครับมีศอกที่อันตรายแล้วก็ลูกตวัดเตะก้านคอนะครับเป็นทีเด็ดนะครับ และที่สำคัญนะครับสมาชิกได้เปรียบนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยมองว่าดูดีฝ่านะครับจะชนะคะแนนทางด้านคะนองศึกกกรรมนาถเป็นไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ก็มาถึงคู่เอกของการถ่ายทอดสดนะครับคู่เอกของการถ่ายทอดสดนะครับสมาชิก เป็นการพบกันระหว่าง สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับ พบกับทางด้านสมิงดำ ฉออาจารบุญนะครับเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดง สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวยิม อายุสามสิบเก้าปีครับเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ทางด้าน สาม เอ นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเจ้าของฉายาไฟลามทุ่งนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกเชิงชกเนี่ยฉลาดนะครับอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับเป็นมวยเรียกว่าซ้ายทั้งแถบนะครับวงนอกก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายนะครับเข่าวงในก็มีเข่าก็มีปั้มรัดมัดตีดีนะครับบางจังหวะก็มีขวางหน้ามีศอกสลับนะครับ เป็นมวยที่เก่าเกมนะครับต่อยมานานแล้วนะครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีนะครับทางด้าน สาม เอ สองไฟล่าสุดนะครับของทางด้าน สาม เอ ก็มี ไฟล่าสุดนะครับของทางด้าน สาม เอ นะครับก็มีชนะคะแนนทางด้านธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ ครับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นทางด้านสมิงดำฉออาจารบุญอายุยี่สิบสามปีนะครับเป็นมวยจังหวัดหนองบัวลำพูสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับทางด้านสมิงดำนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยมีทุกลูกนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในวงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวานะครับมาสอกออกด้วยรวดเร็วอันตรายลูกถีบทำลายจังหวะเนี่ยทำได้ดีนะครับเข่าวงในเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดัน เดินเปิดเกมได้ตลอดห้ายกนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีนะครับสองไฟล่าสุดของด้านสมิงดำ ก็มีชนะคะแนนทางด้านนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศ แล้วก็ ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านหนึ่งอุบลออัจฉริยะนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับมวยคู่นี้ครับสมาชิกเป็นการประกบเจอกันนะครับระหว่างฝ่ายแดงเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือแข้งซ้ายหนักแรงนะครับเจ้าของฉายาฝ่าย ซ้ายไฟลำทุ่งนะครับ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับผมจะเปรียบเทียบนะครับแล้วก็สรุปให้สมาชิกฟังนะครับสำหรับคู่ที่สี่นะครับทางด้าน สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวนะครับฝ่ายแดงนักชกรุ่นพี่นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับ มองดูว่าอาวุธเนี่ยหนักหน่วงและรุนแรงฝ่านะครับเข่าวงในเนี่ยมองดูว่าเสียเปรียบความแข็งแกร่งแข็งแรงประกอบกับสภาพร่างกายนะครับ รูปร่างช่วงชกเนี่ยเป็นรองเห็นนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงดำอชอจรบุญนะครับเป็นมวยฟอร์มสดเลยนะครับชนะติดต่อกันมาหลายไฟแล้วครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับ อาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วนะครับ เข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสภาพร่างกายรูปร่างช่วงชกเนี่ย ผมมองดูว่าได้เปรียบนะครับกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยมองดูว่าเป็นรองนะครับสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ผมก็ชอบไปทางด้านสมิงดำชออาจารบุญนะครับผมมองดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือเนี่ยดูว่าอาจจะเป็นรองนะครับความหนักหน่วงรุนแรงและความรวดเร็วของอาวุธเนี่ยมองดูว่าเป็นรอง แต่สมาชิกอย่าลืมนะครับ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวเนี่ย อายุเนี่ยสามสิบเก้าปีแล้วนะครับมวยที่อายุเยอะนะครับเรียกว่าคิดได้แต่ทำไม่ได้นะครับ อายุเยอะแล้วนะครับต้องเรียกว่ามวยเนี่ยใช้ร่างกายปะทะกันนะครับผมมองดูว่าบทเบียดไปแล้วเนี่ยทางด้านสมิงดำเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยยังไงก็ต้องดูดีฝ่าแน่นะครับ ไปปลายเนี่ยผมมองดูว่าน่าจะบทเบียดนะครับขอให้เดินให้ติดนะครับเข่าวงในให้ติดตัวนะครับไปปลายมองดูว่าทางด้านทางด้าน สาม เอ เนี่ยมองดูว่าไม่น่าจะต้านอยู่นะครับ สาม เอ เนี่ยไฟที่ต่อยล่าสุดเนี่ยกระทงน้อยลูกบ้านใหญ่เนี่ยขนาดเจอกระทงน้อยวันนั้นนะครับเข่าวงในเนี่ยความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยมองดูว่าเป็นรองชัดเจนนะครับตกเป็นรองธงน้อยเนี่ยประมาณ ห้าหนึ่งหกหนึ่งแล้วนะครับแต่มาได้จังหวะสับศอกนะครับแล้วก็ธงน้อยเนี่ยล่วงลงไปนะครับกรรมการก็ทำการนับเลยนะครับถ้าไฟสุดท้ายเนี่ยมองดูว่าขนาดเจอกับธงน้อยเนี่ยดูว่ายังสภาพร่างกายยังเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับ คู่ที่สี่งานสดนะครับก็ชอบไปทางด้านสมิงดำชออาจารบุญนะครับจะชนะคะแนนทางด้าน สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวยิ้มไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ก็มาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิก คู่ที่หนึ่งการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ชอบไปทางด้านเสาเอกออาชยะจะชนะดีเซลเล็กเบลเจซีนะครับคู่ที่สองการสด ชอบไปทางด้านคมประตักไฟเตอร์มวยไทยนะครับจะชนะธงน้อยลูกบ้านใหญ่คู่ที่สามการสดชอบไปทางด้านฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับจะชนะคะแนนทางด้านขนองศึกกอกรรมนาถคู่ที่สี่การสดชอบไปทางด้าน ชอบไปทางด้านสมิงดำฉออาจารบุญนะครับจะชนะคะแนนทางด้าน สาม เอ ไก่ย่างดาวห้าไก่ด่างห้าดาวยิมนะครับเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีทุกคู่นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ก็จบลงแล้วนะครับสมาชิกสมาชิกอย่าลืมนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยนะครับที่เห็นนักมวยคู่ชกกันมาสมาชิกชอบก็ตามนะครับไม่ชอบสมาชิกก็รับฟังแล้วนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม สมาชิกอย่าลืมนะครับ อย่าประมาทนะครับเล่นมวยพยายามแต่งตัวให้ได้สองข้างนะครับก่อนกรรมการชูมือ ขอบคุณครับขอให้สมาชิกรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับและพบกันคลิปต่อไป